ใหญ่มากเลยครับ การจะหารูกั้งเนี่ยไม่ได้ทำกันง่ายๆเลยนะครับ โดยเหตุนี้เองก็ทำให้พวกมันมีราคาค่อนข้างสูง
อาหารกลางวันของเด็ก
ซึ่งต้องอาศัยความชำนาญจากการสังเกตและความสามารถประสบการณ์ในการเดินหา
เด็กติดโทรศัพท์ครับ ดื้อครับ
ซึ่งค่อนข้างเห็นได้ชัดนะครับว่า
ให้กินข้าวจะร้องไห้ครับพอกินเข้าไปอร่อย
พี่บ่าววีนั้น
กินใหญ่เลย
เคลื่อนที่บนโคลนได้อย่างคล่องแคล่วผิดกับพี่สมจิตที่กว่าจะก้าวเดินได้แต่ละทีนั้น
อาการของเด็กติดโทรศัพท์ครับ ดูนะครับ ดูนะครับตามองโทรศัพท์แต่ปากงับครับ
<laughs> ช่างลำบากยากเย็นเหลือเกิน
โอ้ย
ครับท่านผู้ชมเรื่องราวข้องภูมิปัญญาชาวบ้านและก็วิถีชีวิตที่นี่ครับที่เขามีการหากั้งแบบไม่
ก็ลูกเอ ย ฮะ ติดลึกครับ ติดลึกแล้วครับติดลึกแล้ว
และไม่มีใครเห็น ต้องรู้วิธีว่ารูอยู่ตรงไหน
2 ขวบครึ่งเอง
รูออกอยู่ตรงไหน
เล่นโฟนซะขนาดนี้ฮะ
วิธีอย่างไรทำให้กั้งนี้โผล่ออกมานะครับ แล้วก็ได้กั้งตัวสวยๆตัวใหญ่ขนาดนี้ครับ
กินย่อย
วันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่บ่าววีจากจังหวัดพังงานะครับที่มาช่วยเราหากั้งกันในวันนี้ครับขอบคุณมากครับบ่าววีครับ
นี่ครับคืออาการครับ อาการของเด็กติดเกมครับ
กั้งขึ้นตา ขอบคุณครับผม
ตายแล้ว
และผมขอการันตีเลยว่า
อ๋อเลื่อนเองเป็นด้วยนั่นหาเอง
นักล่ารูแห่งท้องทะเล
หาเองเล่นเองติดการ์ตูนครับแต่ต้องดูในโฟนครับเมื่อก่อนดูในโทรทัศน์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมสุริยะเช่นเคยกับรายการอึ้งทึ่งเสียวครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับผมจะพูด
เดี๋ยวนี้โทรทัศน์ไม่สนครับ ต้องกินข้าวให้หมดก่อนไม่งั้นอดขนม
ชนิดหนึ่งครับซึ่งเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์นะครับแล้วก็
มากินน้ำลูก กินน้ำส้ม
หายากมากครับคุณผู้ชมแต่ที่แพงยิ่งไปกว่านั้นก็คือ
ตามองบ้างลูก มองอาหารบ้าง
เนื่องจากสัตว์ตัวนี้นี่นะครับเพียงแค่น้อยนี้แต่ราคามหาศาลหลักแสนนะ
โอ้โห
Dinosaur.
ครับ
ไดโนเสาร์ว้าว you like it
และตอนนี้ผมอยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับซึ่งที่นี่นะครับมีคนกลุ่มหนึ่งที่เขาศึกษาค้นคว้าถึงเจ้าสัตว์ตัวนี้แหละครับ
เดี๋ยวนี้พูดเก่งครับ รู้ภาษาขึ้นเยอะพูดเก่งแล้วก็ดื้อเก่งด้วย ดูนะครับ
ว่าสัตว์ตัวนี้
งับได้โดยไม่ต้อง
ไปครับ
มองครับ
เราอยู่กับพี่ไก่ครับ
มองโฟนอย่างเดียวก็งับข้าวได้ครับ
สัตว์ที่ว่าหายากแล้วก็มีมูลค่ากับผลิตภัณฑ์นะครับหลักแสนนี่คือตัวอะไรครับพี่
ถ้าไม่มีโฟนไม่ยอมกินข้าวครับ น่านอ๋อหิวก็หิว อยากเล่นก็อยากเล่นครับโทรศัพท์เนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ
ตัวชะมดเช็ด ผลิตภัณฑ์จากชะมดนั่นก็คือกาแฟขี้ชะมดใช่ไหมครับพี่ ไม่ใช่ครับ เอาไม่ใช่
กินข้าวก่อนไหม
เอาแล้วที่ผมรู้มาว่าไอ้กาแฟขี้ชะมดเนี่ยมันทำได้ของชะมดเหรอครับ
เอาไหม ได้ไหมกินข้าวก่อนได้ไหม
ไม่ใช่ครับ
โดนตีนะบอกก่อน
พาไปดูเลยนะ
โอเค bye bye
ถ้างั้นไปกันเลยครับตัวนี้คือตัวอะไรครับพี่
ลูก มองโฟนด้วยมองนี่
ที่เขาบอกว่ากาแฟขี้ชะมดมี
ลูก ไป bye bye
ที่เห็นเนี่ยครับ
Bye bye.
love you
แมว
ขอบคุณค่ะมองด้วย
ปูปูกา
อ๋อขอบคุณค่ะ
ปูปูกา
<laughs> เอาแค่นี้พอ <laughs> ภาษาไทยได้คำเดียวขอบคุณจ้า โอเค bye bye ครับเจอกันคลิปหน้าครับ